อืมกล้วยทอดแม่สมศรี รสชาติอร่อยเนาะแม่สมศรีนี่เนาะ
ค่ะ
โอ้นะครับ
อร่อยอยู่ค่ะชิมได้นะคะ
กินได้ชิมได้ <laughs> กินได้กินได้ใช้กล้วยน้ำว้านะครับ ในการทอด น้ำว้านี่ทอดสดๆทั้งมันทั้งอันนั้น ชึบอืม สแกนก็ได้บ่ครับบ่
สแกนได้ค่ะ
โอ้ทันสมัยเนาะ
ทันสมัย
ทันสมัยเลย <laughs> สแกนได้ โอ้จักว่าพวกผักอยู่ตารางเนาะผมไปอยู่เลาะอยู่เทิงมัน
อ๋อ
นี่แต่ปิ้งไก่
ค่ะผักอยู่ข้างล่าง
โอ้อยู่ข้างล่างเนาะพวกผักพวกเผือกนี่อยู่ข้างล่าง ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณมากๆครับพวกผักพวกเผือก แม่ค้าครับบักอือเปียงละเศร้าบ่ครับ อืมบักพริกสดๆเลย ตลาดนัดอำเภอห้วยผึ้งนะครับ ทุกเช้า วันอังคารนะครับพี่น้องมาที่อำเภอห้วยผึ้งตอนเช้ามาตรงนี้นะฮะ ขายนี่ บวบ เศร้าบาทมั้งนี่ครับเนาะพวกเศร้าบาทขายบ่แพงนะครับเด้อตลาดนี่ ถือว่าถูก ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับ
อ่าแซ่บ
รับประกันความแซ่บ กันบ่แซ่บ
จ้ะ
กันบ่แซ่บเอามาคืน <laughs>
น้ำหาร้านไม่เห็นเนาะ
เออ ซื้ออยู่ไสคืนอยู่หั่น อืมโอ้เห็ดจานละ สี่สิบหรือห้าสิบ นครตะลอนตลาดสวัสดีครับ เบิ่งให้ได้ครับเด้อ โอ้ผมถ่ายเห็ดแม่ค้าก่อน จานละสี่สิบหรือห้าสิบอ่ะ
ห้าสิบบาท
เอาอยู่ตลาดหน้าคู่น่ะแม่นบ่
แมนจ้ะ
โอ้แม่นนะครับจานละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทได้แกงพร้อมเด้อครับเด้อ ห้าสิบบาทนี่แกงพร้อมนี่ผักหวานแถมผักหวานให้พร้อม แถมผักหวานให้พร้อมนะครับคุณน่ะเห็ดแม่ค้าเบื้อนะครับ มื้อนี้มีหมดนะครับตลาดนัดห้วยผึ้งยามมื้อเช้าพี่น้องมา หาแม่ค้านะครับ เห็ดมีเป็นโกดังครับเบิด <laughs> เห็ดสิมีเป็นโกดัง เอาสี่สิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทครับ ไม่แพงนะครับพวกผักเผือกมีหมดกะหล่ำกะลม บักพริกบักเพิก มีหมดอยู่นี่พุ่นน่ะ ของแม่ค้าเด้อนี่เอาบักเขือเทศเขือเทศก็มี มีหมดมีหมด
จ้า
ตลาดนัด มื้อแรกนี่ไปหน้าคู่บ่
ตอนเย็นอยู่สร้างคอค่ะ
โอ้สร้างข้อบ่เป็นตลาดนัดบ่
ไม่ค่ะเป็นตลาด
โอ้เป็นตลาดแรงสร้างข้อเนาะเขาวงกับบ่มาเนาะ
เอาวงลงเฉพาะวันอาทิตย์
โอ้วันอาทิตย์
เขาวงเฉพาะวันอาทิตย์
อืม ไข่เป็ดร้อยสามสิบห้าไข่ไก่ร้อยสี่สิบเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์หนึ่งร้อยสามสิบ เบอร์สองร้อยยี่สิบเบอร์สาม ร้อยสิบเบอร์สี่ร้อยหนึ่งเอาเบอร์สี่นี่ขายดีตัวสิหมดแล้ว ยังหน่วยใหญ่ดีเลยครับนี่ไก่นะ อืม มาทุกวันอังคารบ่ละโอ้นั่นบ่เจ้าของ <laughs> บ่ออกกล้อง ให้ร้านออกเป็นร้านเพื่อนบ่โอ้เป็นลูกบ่เอาขายดีแต่ร้านห้วยผึ้งเด้อ เอาขายดีแล้วล่ะอันนั้นเป็นคุณพ่อเนาะกระเทียมหอมกระเทียมหอมกระเทียมหอมมัดใหญ่ๆโคโลเคเลโอ้ยี่สิบห้าบาทหอมแดงศรีสะเกษบ่ครับยี่สิบห้าบาทแมนเลยโอ้คักได้หอมแดงศรีสะเกษยี่สิบห้าบาทนะครับขายถูกเลยเนาะถือว่าถือแล้วกิโลยี่สิบห้าบาทเนาะถือได้เนาะอันอันนี้เป็นคือกันบ่ครับกิโลยี่สิบห้าคือกันบ่โอ้อันอันนี้ยี่สิบห้าเด้อกระเทียมเอางามๆเด้อตลาดน้ำห้วยผึ้งครับยามมื้อเช้าวันอังคารนะครับเด้อพี่น้องยังได้ให้มาตลาดน้ำห้วยผึ้งวันอังคารนะครับอำเภอห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะขอบคุณหลายเลยครับเอายี่สิบห้าบาทเท่านั้นขายดีเลยสายแล้วครับคนกับสิหมดนั่นละโอ้เห็ดนางฟ้าเห็ดนั่นจานเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทเท่านั้นเนาะ
จ้า
ไข่เคยก็มีบ่นี่ร้อยสามสิบ
เคยกับมีค่ะ
ไข่เคยก็มีไข่เป็ดร้อยสามสิบถือตัวสันเนาะอืมเดี๋ยวนี้ตลาดแตะกอนบ่มีบ่อยู่หม่องนี่เนาะหรือมีมาหรือมีมาตลอดบ่
มีมาตลอด
เอาผมบ่ลงมาจักเทื่อผมอยู่เทิงพุ่น
จ้า
แต่พ่อไปเห็นตั้งแต่พูนปิ้งไก่ขายอยู่เทิงพุ่น
จ้ามีมาตลอด
พวกผักพวกเผือกพวกหมู่นี่บ่มีเลยโอ้ขายแต่ล่างเนาะบ่ฮู้จักเอากางเกงในก็มี <laughs> เอาขอบคุณหลายครับแม่ค้าขายดีนะครับเออ
กินได้สามหน่วยกับ
เออเอาที่จำได้เลยเอาปลาค้อนใส่แว่นนะบ่เดี๋ยวนี้ใส่สอยพร้อมบ่หมดแล้วบ่
มันครับมันแห้งแล้ว
<laughs> ขายดีเลยนี่
โอ้ยมันแห้งมันเงียบ
อืมปลาคอใส่แว่นครับใส่สอยพร้อมอืมเห็นเพิ่นขายดีอยู่โอ้ยมาห่อนแต่คุณยายของคุณยายปลาแห้งปลาเหืองทั้งหมดบ่นี่
หมูแดดเดียว แห้งจ้า
จานเท่าไหร่คุณยาย
จานละเก้าบาท
โอ้สาบาทโอ้เดี๋ยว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 ผมทายข้าวเดี๋ยวผมยังจะมาซื้อซอยเด้อปลาแห้งนี่เด้อเอาไปปิ้งเอาไปปิ้งเอาไปทอดเอาไปทอดเอาไปทอดไปทอดผักเผือกของเฮาก็ได้แม่นหยังแกง
แกงบอนแกงขี้เหล็ก
โอ้แกงบอนแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคบ่
ได้ค่ะ
ใส่
ใส่เยอะเลย
แกง ใส่เยอะเลยแกงบอนแกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โค
เอาบอ
ใส่เยอะเลยอืม โอ้แดดฮ้อนเริ่มไล่เนาะ เริ่มไล่เริ่มไล่
มาหอยใหญ่เอาบ่นี่
ฮะ
นี่
โอ้ปลาคอบ่ครับ
มาหอยหอน
นั่นแหละครับผม หัวหอย โอ้
หอยหอน
อันสักบาทแล้วเนี่ย
หอยนี่
อืม
ซื้อหน่วยละห้าบาทนี่
หน่วยละห้าบาทบ่เป็นเท่าไหร่อยู่นี่เป็นทั้งหมดอยู่ จักหน่วยเหรอ
หกหน่วยหกหน่วย
เออได้ขายเท่าไหร่หกหน่วย
หน่วยละห้าบาทที่เราก็จะเอาทอทิ้งจะดอก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาผมมีซื้อซอยนี่เบิ่ง
ลูกบ่กินน้ำ
เออแต่ว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมปิดคลิปเขาเดี๋ยวจะมาเอาเด้อเอาไว้ผมเด้อ
จ้ะ
บักหอยเดี๋ยวจะมาเอามาไปแห้งน้ำเราอยู่ จะฝ่าเมื่อไรเนี่ยผมผมทายบักอือข้าวเดียว
จ้ะ
เอาอย่างนี้มาซื้อเอาเด้อเด้อนี่จะมาซื้อช่วย เอานะครับเด้อนี่มีมดแกงออมออมบ่อนออมอย่างเนาะ
จ้ะ
โอ้นะครับเอา ออมบอนออมบอน
ตรงนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเอาบักหอยผมจะเอาอยู่เด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทายบักอือข้าวเดียว แม่นหยังของเฮา
ยาสมุนไพร
สมุนไพร วิ่งเวียน
วินเว่น
ไปรถไปเรือ
ไปเลย
ล่องเหนือล่องใต้ ไปขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้
เครื่องบินก็ได้
ขึ้นเครื่องบินก็ได้
เครื่องบินก็ได้
อืม ขึ้นรถลงเรือ ไปเหนือล่องใต้ อย่าลืมเอาขาลง
หน้าหูลง
<laughs>
ห้ามเอาหัวลง
อืมอันนี้มีมันอะไรแก้ปวดแก้เมื่อยผมเนี่ยเป็นหอมเลย แก้หมวดแก้เมื่อยยาปวดฟันก็มีบ่
นี่ค่ะ
เอามีทุกแนวตัวนี้ ได้ทุกอย่างยาสีฟันยันเรือรบ มีว่าสมุนไพร อ๋อสมุนไพรก็มี หลังคลอด บำรุง ตาขาวตาแดงลูกมอนแก้กินพิษ ตำแย่แมว เอาน่าสนใจจะบอกตำแย่แมวนี่ กินแล้วเพิ่นว่าสิเป็นหยังก็บอกตำแย่แมวนี่
แค่หอบหืด
โอ้ว่าหอบเหือด
แค่
ผมนึกว่า นึกว่ากินแล้ว
หนวดแมวกับคนละอย่างเด้อ
โอ้หนวดแมวคนละอย่างเนาะ
หนวดแมวคือตัวนี้
หนวดหนวดแมว
ตำเยมตำเยมแมวครับ
มีเหมือนเนาะ มาทุก วันอังคาร โอ้ตลาดนัดห้วยผึ้งนะครับทุกวันอังคาร ที่นี่ ที่เดียว ตอนเช้า อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ทุกวันอังคาร ไม่เคยหยุดไม่เคยขาด ไม่เคยปิดราชการ <laughs> มาตลอด เอายาหมอยังก่อนครับ
ยายสุวรรณ
โอ้ยาหมอสุวรรณ โอ้หมอสุวรรณ เอาจากได้มาหาคุณแม่เด้อ
ใจดำก็มีดูลมก็มี
โอ้มีหมด กระไส้ดำ โดบอลูลม
ดูลม
โอ้
หมากระทืบลงอะไร
ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือก
ตัวอื่นก็มีอยู่คนละ
เสือโคร่ง อืม ขอบคุณหลายๆนะครับขายดีเด้อ อืม โอ้ยลูกละเศร้าบาท ถือตัวสันเศร้าบาทนี่ จาก บ้านน้องห่างบ่
ครับจากหนองห้างเจ้าเก่าครับเจ้าเก่า
โอ้เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอ่อ
ซิมได้พร้อม
ซิมได้พร้อมเจ้านี่
บักอือกับซิมได้
ครับ
บักอือหน่วย
ยี่ห้อนี้จะใส่ชุดอย่างนี้มา
โอ้โอ้หน่วยเท่าไหร่บักอือยี่สิบห้า
สิบห้าบาทครับเริ่มจากสิบห้าบาทห้าบาท
เศร้าบาท
สามลูกสี่สิบบาทเลยจ้ะ
สามลูกสี่สิบ ขายถูกจ้ะ
มันเยอะครับเอามาเยอะครับ
มันเยอะโอ้ปลูกเองแถวบ้านน้องห่าง
ผมอาชีพผมเนี่ยคือคือไปเหมาสวนมาขาย
โอ้ไปเหมาสวนมาขาย
ครับ เลยทำราคาถูกอันนี้มาจากโคกศรีสุพรรณ
โอ้จาก อันนี้จากโคกศรีสุพรรณสกลนครบักอือ
สกลนคร ครับ ครับ
เริ่มแต่ยี่สิบบาทเด้อ
ครับ ครับ
นี่บักใหญ่นี่ยี่สิบบาทยี่สิบบาทนี่จักลูกก็
สามลูกห้าสิบหกลูกร้อยครับ
โอ้สามลูกห้าสิบสามลูกห้าสิบ
ลูกร้อยนี่ถุงละร้อยก็มีครับถุงละร้อย
โอ้อันนี้ถุงละร้อยเนาะ
มันเป็นตระกูลที่มันที่สุดราชินีแห่งฟักทอง
ราชินีแห่งฟักทอง มันที่สุด
ถ้าเทียบกับทุเรียนกับเขาเป็นหมอนทองล่ะ
อืม
ก็ไม่ถึงขั้น อะไร
เบิ่งแต่หน่วยมันนั่นเนาะเขาเอิ้นเขาเอิ้นพันธุ์หยังก่อนนี่
มูซันคิงหมอนทอง อันนี้เป็นข้าวตอกของบริษัทสอนแดง
โอ้ข้าวตอกข้าวตอกมันดีเนาะข้าวตอก
สายพันธุ์ข้าวตอก
ข้าวตอกมันดีเด้อนี่เด้อ
ครับเป็นพันธุ์เล็กตระกูลเล็ก
เอาพันเล็ก ผู้ ไปอีกอีกผู้นึงไปขายใส่
อ่าแม่บ้านไปลงบ้านคำพอกครับ
โอ้ไปโรงพยาบาลคำพอกเนาะ
ครับไปลงบ้านคำพอกหนึ่งตัน
คำพอกหนึ่งตันบักอือ
เอามาประมาณตันสองประมาณนี้นะ
อืมขายดีเลย
ถุงละร้อยคุณแม่ถุงละร้อย
บักอือ
ครับ
อืม
ตระกูลนี้ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังครับ
ครับ
พันข้าวตอก มันสิมัน
ผู้ผลิตก็คือสอนแดง
สอนแดง
สอนแดงบริษัทสอนแดง มันจะมีเจไตสอนแดงอีกอันนึงอะไรอะไรจำไม่ได้อีก
บริษัทสอนแดง อืม
ครับ
เอา ขายดีแล้ว
เอาเอาเอาสี่หาสิบไปมันหักอันนี้ไป
ขายดีขายดี
แถมก็ได้ เอาเมียลูกละสิบบาท
เอา
ย้อนมันมัน
จบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ครับขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ